ถนนหนทางเนี่ยมีการชำรุดทรุดโทรมครับการเดินทางของประชาชนเนี่ยก็สัญจรไปมาลำบาก ของอำเภอวิภาวดีเนี่ยครับก็คือโครงการก่อสร้างถนนเส้นหัวสะพานเทพนิมิตรนะครับเป็นโครงการอุดหนุนเฉพาะกิจ เนื่องจากถนนหนทางเส้นนี้นะครับเกิดการชำรุดเสียหาย เป็นเวลาอย่างยาวนานทำให้เล็งเห็นถึงการสัญจรไปมาของชาวบ้านในเขตพื้นที่เพราะใช้รถใช้ถนนมากมายในการใช้ถนนเส้นนี้นะครับก็เลยปรึกษาและก็ของงบประมาณครับผม หนึ่งชาวบ้านได้รับผลประโยชน์ เกี่ยวกับถนนหนทางเส้นนี้ก็คือลำเลียงสินค้าทางการเกษตรได้สะดวกรวดเร็วมากขึ้นและก็2เพื่อลดอุบัติเหตุเกี่ยวกับประชาชนในการใช้ถนนเส้นนี้ครับผม